อืมไปไปไป ยายตัวแสบเฮ้ย
ว่าหนูทำไมคะพี่
โอ้ยใครจะว่าหนูแล้วครับ สงสัยบัตรพี่มีปัญหาเนี่ยพี่ลองอีกสักทีที่
เดือดแล้วเดือดแล้วพอดี
โอ้ยใจเย็นๆจะรีบไปไหน
ตัวพ่อแบบโสดไม่มั่วแต่ทั่วถึง
โอ้โห เปลี่ยนสถานที่ด้วย
มันจึงสร้างความปวดกระบาลให้กับแม่ของมันรวมไปถึงตัวผมเองด้วย เพราะมันเล่นฟาดเลขาทุกคนเลยนะสิครับ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันค่ะคุณแบงค์ คุณแบงค์มีไหมคะ
อ๋อ ของของพี่พอดีน่าจะหมดแล้วเรามีไหมอะ
ของแจมก็หมดแล้วเหมือนกันนะคะ
ถ้าอย่างนั้น เราโสดกันนะ เราเล่นนะ ไม่ สวัสดีค่ะน้องฟ้าใส ไม่ได้คุยกันตั้งนานพี่นี่คิดถึงจังเลย
เมื่อไม่กี่วันก่อนเรายังคุยกันอยู่เลยอ่ะแบงค์บอกว่าไม่สบายถ้าพี่แบงค์หายเมื่อไหร่อ่ะแวะมาหาที่ห้องฟ้าใสนะคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแว่น
ค่ะ
ทำอะไร
ทำอะไรคะ
กระเป๋าอะไรเนี่ยฮะ
กระเป๋าอะไรไม่มี
ไหนมาดูสิ
ไอ้คุณแบงค์นี่ของฉันนะ
กระเป๋าอะไร มานี่มานี่
ปล่อยเลยคุณแบงค์คุณแบงค์
มานี่ เอ้ย